มาคุยกันในฝั่งของตัวโรงไฟฟ้าอย่างตัวราชบุรีกันบ้างเราไม่ได้พูดถึงตัวนี้มาสักพักละนะครับโมกสวัสดีครับ
สวัสดี ครับพี่บอมสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ก็เมื่อวานนะครับราชเขาก็มีการจัด
เชิญ
analyst meeting นะครับก็มีการอัปเดต เกี่ยวกับ outlook ของบริษัทนะครับ ก็ประเด็นแรกเนี่ยผมขอเริ่มจากเรื่อง การขยายกำลังการผลิตก่อนนะครับก็ตอนนี้ราชเขาก็ยังมุ่งเน้น ขยายกำลังการผลิตในพลังงานหมุนเวียนอยู่นะครับโดยเฉพาะในต่างประเทศนะครับตอนนี้ capacity ของราชเนี่ยมันอยู่ประมาณ 10.8 กิกะวัตต์นะครับซึ่งประมาณ 27-28% เนี่ยมันมาจาก renewable แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนี้เขาก็ยังตั้งเป้าที่จะขยายตัวจาก renewable ต่อนะครับตอนนี้ใน pipeline เขาก็มีอยู่อีกประมาณเกือบ2กิกะวัตต์นะครับซึ่งในเกือบ2กิกะวัตต์เนี่ยส่วนใหญ่เลย70กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเกือบ 80% เนี่ยก็เป็น renewable นะครับแล้วก็เขา จะตั้งเป้าขยายตัวใน ออสเตรเลียแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับซึ่งใน pipeline ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น2ประเทศนี้แหละนะครับ ส่วนปีหน้านะครับตอนนี้เขาก็มีกำหนดการ COD เนี่ยที่อยู่ใน pipeline ประมาณ600กว่าเมกนะครับซึ่งอันที่ใหญ่ๆเลยก็คือโรงไฟฟ้าหินกองหน่วยที่2อันนี้
อืม
เกือบ400เมกเขาถือหุ้นกับ GULF คนละครึ่งนะครับไอ้400นี่คือสัดส่วนของเขาแล้วนะครับแล้วก็ GULF อีกครึ่งหนึ่งอันนี้ก็ เป็นไปได้ด้วยดีนะครับส่วนใหญ่เนี่ยโรงไฟฟ้าที่ GULF สร้างเนี่ยแทบไม่เคย delay อยู่แล้วนะครับก็อันนี้น่าจะ COD ได้ในช่วงเดือน มกรานะครับปีหน้าก็อันนี้มันน่าจะ contribute กำไรให้ราชประมาณปีหนึ่งประมาณ700ล้านนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าช่วงแรกๆของโรงไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เข้ามาทีเดียวนะมันก็อาจจะต้องมีการปรับจูนมีการอะไรเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ ส่วนแผนลงทุนของเขาเนี่ย ปกติราชเขาก็ตั้งเป้าไว้นะครับทั่วๆไปปีหนึ่งเนี่ยจะใช้เงินลงทุนประมาณ 15,000 ล้านนะครับซึ่งปีหน้าเนี่ยเขามีละ 4,000 ล้านที่สำหรับลงทุนโปรเจกต์ใน pipeline นะครับแล้วก็อีก 1,000 ล้านเนี่ยก็สำหรับพวกบำรุงรักษาทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหลืออีก 10,000 สำหรับการทำ M&A นะครับซึ่งราชเขาก็ยังมองตรงนี้อยู่ต่อเนื่องก็ขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับเรื่องโรงไฟฟ้า ราชบุรีของเขานะครับซึ่งมันเป็นเหมือนโรงไฟฟ้า flagship เลยของเขาเลยเนี่ย 3,600 เมกเนี่ยที่อยู่ในจังหวัดราชบุรีเนี่ยแล้วมันจะมี PPA ที่จะหมดอายุนะครับสัญญาการซื้อขายไฟเนี่ยหมดอายุในปี 2025 แล้วก็ 2027 นะครับ ก็อันนี้มันก็เป็นประเด็นที่คนเขาพูดถึงกันมาหลายปีที่ผ่านมาแล้วแหละว่าหมดอายุแล้วเอาไงต่อ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นโรงใหญ่มากนะครับ แล้วก็มันก็อาจจะมีความสำคัญในภาคตะวันตกนะครับ ก็ตอนนี้เหมือนมันก็เป็น ค่อนข้างแน่แล้วแหละว่าเขาจะอาจจะไม่ได้ต่อสัญญาโดยอัตโนมัติหรืออะไรนะครับ อาจจะต้อง มีการ bid เข้ามาใหม่นะครับ เพราะว่าใน draft PDP ที่เขาออกมาช่วงกลางปีนี้เนี่ยเขาก็มีใส่ไอ้พวกกำลังการผลิตใหม่จากโรงไฟฟ้าแก๊สเนี่ยในภาคตะวันตกเนี่ยประมาณ 1,400 เมกนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยกว่ามันจะ COD เนี่ยก็คือปี 2033 เลยนะครับ เพราะฉะนั้น การเปิด bid เนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ อาจจะต้องรออีกสักนิด แต่ว่าราชเนี่ยเขาก็มองว่าด้วยเขาเป็น มีฐานแบบที่เดิมแล้วก็ location ตรงนั้นเนี่ยมันเป็น strategic location เขาก็จะไป participate แล้วก็ยื่น bid แข่งแน่นอนนะครับ แต่ว่าก็ capacity มันก็คงลดลงนะมันใน PDP มันมีแค่ 1,400 จากปัจจุบันโรงไฟฟ้าเขา 3,600 นะครับ เพราะฉะนั้นที่ที่เหลือเนี่ยจะเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ เขาก็มองว่าด้วยที่ที่มันทำเลดีมากๆเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะเอาไปขาย direct PPA นะครับ ซึ่ง direct PPA เนี่ยมันก็อาจจะต้องรอไอ้พวกเรื่อง third party access หรือว่าอะไรพวกนี้ก่อนนะที่เราเคยพูดกัน อาจจะเอาไปขายให้ data center ได้นะครับทำพวก renewable ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งอาจจะถ้าสมมุติว่าแถวๆนั้นเนี่ยมันมี demand ไฟจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะสร้างโรงไฟฟ้าแล้วก็ขายตรงๆได้เลยนะครับแบบสร้างสายส่งเองเนี่ยโดยไม่ได้ผ่านสายส่งการไฟฟ้าก็คือสามารถทำได้ทันทีนะครับอันนี้มันก็เป็นแผนสำรองของเขานะครับ ก็รวมๆกันเนี่ยก็จะพยายามใช้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ภาพรวมจริงๆเนี่ยเราก็มองเป็นกลางนะครับมัน ก็ต้องยอมรับตามตรงว่ามันอาจจะยังไม่ได้มีพัฒนาการอะไรที่มันใหม่หรือว่ามีนัยสำคัญมากนะครับ มันก็อาจจะต้องค่อยๆ รอดู progress พวกนี้ต่อไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แต่ระยะสั้นเนี่ยคาดว่ากำไร ไตรมาส 4 เนี่ยน่าจะสามารถเติบโตได้ year on year นะครับอย่าง ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราชเขาก็มีกำลังการผลิตที่มันเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
จากช่วงไตรมาส 2 เขาไปซื้อโรงไฟฟ้าถ่านหิน ไพทันในอินโดนีเซียนะครับ อันนี้มันเป็นดีลที่ทำให้ราชเนี่ยมีoverhang มา 2 ปีนะครับเขาเพิ่มทุนมาเพื่อซื้อโรงไฟฟ้าแล้วกว่าจะปิดดีลได้มัน delay แต่ในที่สุดเนี่ยมันปิดละ และอันนี้มัน contribute กำไรให้ราชค่อนข้างเยอะปีหนึ่งประมาณ 2,000 ล้านได้ นะครับ เพราะฉะนั้นกำไร ในภาพระยะสั้นถึงระยะกลางเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะ stable growth อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าคิดว่า มันน่าจะ stable ได้นะครับ โดยรวมเราก็คงคำแนะนำ outperform นะครับที่ target price เท่าเดิม 34 บาทนะครับ ระยะสั้นอาจจะยังไม่ได้มีแบบ positive catalyst อะไรเข้ามามากมายนักนะครับ แต่ว่า ด้วย ราคาหุ้นเนี่ยที่มันยังมี upside อยู่นะครับแล้วก็จ่ายปันผลสม่ำเสมอจ่ายปันผลดีนะครับเราคาดว่า dividend yield เนี่ยน่าจะอยู่ได้ 6-7% ต่อปีนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่เขามีโรงไฟฟ้าใหม่ๆเข้ามาพวกนี้มันก็ทำให้
อืม
earning stable ได้ความสามารถในการจ่ายปันผลเนี่ยมันมีค่อนข้างสูงอยู่ที่ว่าเขาจะจ่ายเท่าไหร่เท่านั้นเองครับ
อืมครับโมกเราชวนพูดคุยกันถึงประโยคนึงดีกว่าคืออันเนี้ยพี่ก็แอบ พอดีอย่างเมื่อวานเนี้ยเราก็มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญมาคุยเรื่อง Data Center กันเนาะก็คือแบบโห demand โตประเทศไทยอีกเยอะคือสมมุติเรากลับมาก่อนอันนี้ขอก่อนที่จะเข้ามาราชบุรีนะชวนโมกคุยนิดนึงก่อนดีกว่าคือ เราจะสังเกตได้เลยว่า ถ้าไม่นับ Data Center เนี่ย ปริมาณการใช้ไฟบ้านเราเนี่ยมันดูเหมือนกับอย่างที่ทุกคนทราบเนาะอุตสาหกรรมบางอุตสาหกรรมมันก็เริ่มชะลอตัวเริ่มปิดบางคนก็มีความกังวลเรื่อง demand ของไฟมันน้อยหรือเปล่าในขณะเดียวกันโอ้โหแผน PDP supply ใหม่ๆมากันเต็มเลยนะครับแต่ ในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันดันได้การย้ายฐานการผลิตแบบบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมาเยอะ โดยเฉพาะเริ่มเห็น Data Center ที่ใช้ไฟเยอะกว่าปกติเนี่ยหลายเท่าตัว มันเลยทำให้เฮ้ยอยู่ๆแบบอ้าวเฮ้ยจากแรกคิดว่ากลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยมันดูไม่น่าสนใจแล้วเพราะ demand การใช้ไฟบ้านเราเนี่ยโอ้โหมีแต่ปิดโรงงานมีแต่ย้ายโรงงานแต่พอช่วง สงครามการค้ามาพอช่วง Data Center มากลับกลายเป็นอยู่ๆเราแบบเป็นมานอกสายตาแล้วกลับมาแบบเริ่มมีความเชื่อของการใช้ไฟเพิ่มขึ้นมาแบบงงๆเลยเนี่ย นะครับ เลยอยากจะมาถามโมกว่าเรื่องของ demand การใช้ไฟเนี่ยสุดท้ายแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไงคือเรายังแข็งแกร่งอยู่ไหมแล้ว supply ใหม่ของ PD แผนใหม่เข้ามาเนี่ยมันยัง solid อยู่ไหมแล้วกลุ่มโรงไฟฟ้ายังจะเล่นเก็งกำไรกับประเด็นนี้ได้อยู่ไหม
ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยแผน PDP ฉบับที่เขา draft ช่วงกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยเขายังไม่รวมเรื่อง Data Center เลยนะ ไอ้พวก demand การใช้ไฟที่ใช่ที่เขา
อ๋อ
project ว่ามันจะโตเนี่ยมันก็อาจจะมาจากธุรกิจการใช้
อืม
EV ที่เขาก็
อา
predict ว่ามันน่าจะมีมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับยิ่งตอนนี้โอ้โห ราคารถ EV ก็ถือว่าน่าดึงดูดนะพอสมมุติว่าคนเปลี่ยนมาใช้
อืมปรับล้านแล้ว
EV พวกใช่คน
อืม
เปลี่ยนมาใช้ EV เยอะพวกนี้ครับ demand การใช้ไฟเนี่ยพวกนี้มันก็จะเยอะตามนะครับ ก็ในแผน PDP ฉบับ ที่เขาทำ draft เนี่ยมันยังไม่ได้รวม Data Center ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ Data Center ตอนนี้เนี่ยอย่างที่พี่บอมบอกก็คือ ทุกคนก็สนใจลงทุนที่ประเทศไทยนะครับและด้วยภาครัฐเนี่ยเขาก็พยายามสนับสนุนเนาะอย่างไอ้พวก third party access หรือว่า direct PPA เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่คุยกันมาหลายปีมากๆแล้วแต่ว่าตอนนี้พอ Data Center มันมาเนี่ยเหมือนเขาผลักดันจริงๆเราน่าจะเกิดน่าจะเห็นภายในช่วงปีหน้าด้วยซ้ำแล้วถ้าสมมติว่าไอ้พวกเนี้ยมัน
อืม
work แล้วต่างชาติเห็นว่าเอ้ยเรามีไฟสีเขียวมาช่วยให้ Data Center เขาเนี่ย สามารถ มีไฟ stable ค่าไฟถูกมีไฟสีเขียวมาให้เขาใช้อ่ะเขาก็อาจจะมาลงทุนเพิ่มลงทุนเพิ่มต่อยอดเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น upside ของ demand การใช้ไฟในช่วงอาจจะ 5-10 ปีข้างหน้าได้เลยครับแล้วก็แผน PDP ใหม่ๆเนี่ยผมก็เชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะต้องมา revise แล้วก็ incorporate เกี่ยวกับพวก demand ไฟจาก data center ตรงนี้ครับผม
โอเคอ่ะอันนั้นคือในเรื่องแรกนะครับโมกครับเราก็สรุปนิดนึงคือณตอนนี้ คือตอนนี้เราพูดถึง GPSC กับ B.Grimm ไปพอสมควรแล้วนะครับโมกสรุปนิดนึงว่าในปี 2025 เนี่ยถ้าให้เลือกระหว่าง IPP กับ SPP เนี่ยแต่ละประเด็นมันมี catalyst และมีจุดเด่นยังไงบ้างครับเอาอุตสาหกรรมก่อน
จริงๆอุตสาหกรรมโดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่าก็ อย่างปีหน้าเนี่ยมันก็จะอาจจะไม่ได้มีกำลังการผลิตใหม่ในประเทศหรือว่าอะไรเข้ามาเยอะมากนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราคาดหวังกันก็คือจะลุ้นการประมูลโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนใหม่นะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่ PDP เอ้ยไม่ใช่โรงไฟฟ้า IPP หรือ SPP เดิมขนาดนั้นละก็คือ โรงไหนก็สามารถ participate ได้นะครับในโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเนี่ยซึ่งโรงไฟฟ้าอย่าง GPSC B.Grimm Gulf เนี่ย3คนนี้ เขา participate เยอะแน่นอนอยู่แล้วนะครับส่วนโรงไฟฟ้า IPP เดิมอย่างพวก EGCO ราชเนี่ยก็จากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเขาไปออกต่างประเทศค่อนข้างเยอะเนาะไปลงทุน ต่างประเทศค่อนข้างเยอะเพราะว่าในไทยเนี่ย opportunity เนี่ยมันอาจ
เริ่มมันได้เยอะมาก
จะหายไปใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้พอมันเปิดเนี่ย
อืม
เมื่อวานเนี่ยที่ผมมีการถาม ผู้บริหารของราชบุรีเนี่ยจริงๆเขาก็ตอนนี้เขาก็เริ่มมาปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ก็มาให้ความสำคัญกับในประเทศพอสมควรเหมือนกันนะครับอย่างรอบที่แล้วเนี่ยเขาอาจจะบิดได้น้อยแต่ตอนนี้เขาก็บอกตามตรงอ่ะเขาก็พยายามแก้เกมอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ไอ้ renewable ตรงเนี้ยในอนาคตเนี่ยผมว่าทุกคนก็มีโอกาสเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่าเค้กมันก็น่าจะก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าเรื่องการกำลังการผลิตปีหน้าเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากำลังการผลิตใหม่ๆที่มันจะ COD แล้วเข้ามาตรงๆเลยเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มี เยอะมากนักนะครับอย่างปีนี้มันมีเยอะโรงไฟฟ้า
อืม อืม
IPP ที่เข้ามาใหม่ก็โดยเฉพาะของ Gulf นะครับเราก็จะเห็นว่ากำลังการผลิตของ Gulf เนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะนะครับ แต่ปีหน้าเนี่ยธีมที่เราเชียร์กันนะครับก็คือเรื่องราคาก๊าซธรรมชาติที่เรามีการพูดคุยกันเมื่อวานว่า
ครับ
สุดท้ายแล้วเทรนด์เนี่ยมันน่าจะมันยังไงมันก็น่าจะลงนะในขณะที่ค่าไฟเนี่ยมันก็อยู่นิ่งๆนะครับเพราะฉะนั้น ผมก็คิดว่าในระยะสั้นเนี่ยปีหน้าเนี่ยโรงไฟฟ้า SPP เนี่ยน่าจะได้เปรียบมากกว่าโรงไฟฟ้า IPP ครับ
โอเคเพราะว่าอย่างแชร์ให้ฟังปิดประโยคก็คือเวลาค่าไฟขึ้นค่าไฟลงแล้วส่วนต่างแก๊สเนี่ย SPP มันจะ vary ตามนี้ส่วน IPP มันจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราปีหน้าเรามองเป็นธีมแบบนั้น
ใช่ครับ
SPP ดูดีกว่า IPP นะครับโอเควันนี้ขอบคุณทางโมกมากครับ
ครับ